มารีวิวนิดหนึ่งครับ ต้มน้ำ ขนาดประมาณเขาบอก 1 ลิตร ใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ 150 วัตต์ วัตต์พอๆกับหม้อหุงข้าว ไฟฟ้า 24 โวลต์ที่ เคยซื้อมาใช้อยู่เลย คู่มือมาให้ ก็โอเคนะ มีที่ดูระดับน้ำนี่มีสองข้างเลย สองข้างเหมือนกัน ข้างในก็ เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นเนาะ เดี๋ยวจะทดลอง ใช้งานดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่น่าจะเป็นเทอร์โมสตัทคิดว่านะ ที่มาทดลองครับ กาต้มน้ำ 24 โวลต์ 200 อะไรนะ 50 วัตต์ ใช้หัวต่อไฟอย่างนี้นะครับ ใช้ไฟ 24 โวลต์ พอดีจะหุงข้าวเนี่ย หม้อข้าวซื้อมาตั้งนานแล้ว ใช้ไฟ 24 โวลต์เหมือนกัน เป็นแบบนี้นี่ เตรียมข้าวไว้จะหุงครับ <laughs> เดี๋ยวลองต้มน้ำก่อน พอดีทำ หัวเสียบไว้หัวเดียว ไม่งั้นจะเสียบพร้อมกันดู นี่หัวอยู่นี่ ต่อไว้ตรงนี้ นี่หัว เอาซื้อหัวนี่มาต่อสายไฟ 24 โวลต์ เดี๋ยวจะลอง เสียบไฟดู อย่างนี้ทดลองนะครับพอดีใส่น้ำแค่ประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งลิตรดี ประมาณครึ่งลิตรอะ เสียบเรียบร้อย ไฟยังไม่ขึ้นที่ฐานไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเดี๋ยวจะกดตรงนี้ กดตรงนี้ฐานไฟจะขึ้น คิดว่าถ้าน้ำเดือดไฟน่าจะดับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ย <laughs> ไม่รู้ครับ เดี๋ยวจะเหมือยังไม่มีเวลา <laughs> ไม่ดีมีนาฬิกา เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ว่าจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาที โอเค จะได้หุงข้าวต่อ ขณะนี้เป็นเวลา บ่าย 3:40 นาทีครับ จะดูว่าใช้กี่นาที เหมือนว่าจะเริ่มมีฟองอากาศแล้วครับ มีฟองอากาศ เกาะที่ก้นบ้างแล้วแค่3 นาทีเอง รอต่อไป โอเค 10 นาทีแล้ว นี่เริ่มมีไอเกาะนี่แหละครับแสดงว่าร้อนมากขึ้นแล้ว มีเสียงเดือดๆอยู่จากข้างในแล้วหม้อเริ่มมีเสียงเห็นไหมครับ จะดูข้างใน 10 นาทีครับ เริ่มมีไอขึ้นมาแล้วเนี่ยไอหมอก เริ่มมีไอน้ำ <laughs> ไอน้ำขึ้นมาเกาะโทรศัพท์แล้วครับ 10 นาทีโอเคนะเนี่ย เดี๋ยวดูต่อไปจะเดือดขนาดไหนฟอง เยอะขึ้นนะครับ ไอ ร้อนเริ่มขึ้นมาแล้ว ครับ 10 นาทีน้ำประมาณก็ครึ่งลิตร ส่วนหม้อหุงข้าวนี่ ถ้าคนกินจุๆเนาะกิน3คนได้ครับประมาณ3คน4คนก็ได้ถ้าคนกินไม่มากกินไม่มาก 4-5 คนยังได้เลย หม้อนี้ก็ ใช้วัตต์พอๆกับ กาต้มน้ำ หุงประมาณ50 นาที ก็กินได้แล้ว50 นาที ดีดเองอัตโนมัติเหมือนกัน นี่เห็นเดือดเดือดไหมครับเดือดเดือด ยังไงเริ่มเดือดเยอะแล้ว โอ้ เยอะมากเยอะมาก เริ่มเยอะแล้วครับ อ้าวเมื่อกี้ ตัด วิดีโอไปดีแล้วครับ ประมาณ13 นาที13 นาทีดีดแล้วเดือดแล้วก็ดีดแล้วน้ำร้อนมาก ประมาณครึ่งลิตร13 นาทีโอเคจบข่าวเดี๋ยวหุงข้าวต่อครับ <laughs> จบการทดลอง กาต้มน้ำ24 โวลต์ 250 วัตต์ ใช้ไฟมาจากระบบโซลาร์เซลล์ของผมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ว่าจะหาอย่างอื่นมาใช้เหมือนกันพัดลมอย่างนี้ยังไม่เคยซื้อมาใช้สักทีจะลองใช้พัดลมอยู่เหมือนกันแต่เขาว่าเอาแบบอะไรนะ ไร้แปรงถ่านอะ brushless ก็ดี